อ่ะมาอยู่ผมมาเริ่มเลยกันในเกมที่มีชื่อว่า Forager ใน part ที่ สิบห้า กันแล้วซึ่งบน part ที่แล้วนั้นผมได้ปลดล็อกเกาะนี้มา แล้วก็เออมากมายก่ายกองเลยแหละ ซึ่ง part นี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะควรจะหาอะไรทำกันต่อนะ ซึ่งมีคนบอกว่าไอเนี่ยคุณลุงคนนี้เนี่ยให้ของโคตรดี ซึ่งผมต้องหาดาวมา ซึ่งการจะหาดาวเนี่ยมันเสกจากคัมภีร์ได้วู้โคตรดีเก็บปลามาก่อน นี่เลยโอเคมาคัมภีร์นี่ Star Scroll ระวังด้วยมันจะเสก Starfall มา โอเคมันใช้ paper แล้วก็ Purple Pigment Purple Pigment นี่โอเค Lavender กับ Nightshade ว่าแต่มันจะเสกกี่อัน อันเดียวหรือเปล่า นี่ครับไปก่อน ส่วนระหว่างนี้เนี่ยขอกด buff กด sub ผมด้วยร้านค้ามีอะไรขายหรือเปล่า โอ้โห เนื้อนี่คืออะไร sigil มันคืออะไรแต่มันราคาแพงผมว่าเดี๋ยวค่อยละกัน สวัสดีครับ ผมมาหาดอกลาเวนเดอร์ ขอเก็บดอกลาเวนเดอร์ไปก่อนนะ อย่าบอกว่ามีจุดเดียว โอ้โห แม่งมีจุดเดียวจริงด้วย มีจุดเดียวไม่ใช่ปัญหา โอเคมา เรามาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าแต่เข้าไงเนี่ย โอ้โห เข้าไม่ได้ด้วย ชั่วช่าชั่วช่อนี่ เท่านี้ก็เพียงพอ โอเคปะดูกันต่อ ผมกระดาษเพิ่ม เออ เออ ผม craft ไว้เยอะๆดีกว่า สักนี่สิบเอ็ดอัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมยังไม่ยอมให้มันจบเพียงเท่านี้หรอก ผมคิดว่าเราควรจะ renovate เพิ่มว่ะ อยู่ไหนที่มันเดินยากๆเนี่ยเราควรจะเคลียร์ทางไว้อะนะ พวกพื้นที่สีเขียวตรงนี้ผมคิดว่าปล่อยไว้ดีกว่า เพราะว่าผมเดินง่ายอยู่ เพราะต้นไม้พวกนี้ขุดง่ายนะ ที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือพวกฝั่งซ้ายนี่ค่อนข้างเดินยาก แต่ก็เออไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ข้างบนตรงนี้ไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้ว ขอระเบิดเพิ่มอีกนี่ห้าลูกจ้วดูของใหม่ดีกว่า ซึ่งของใหม่เนี่ยคิดว่า part นี้น่าจะไปที่ Demon Sword อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดอีกห้าอัน แต่ก่อนอื่นเลยนี่เลย power plant ผมได้มาแล้วว่ะโอ้มันจะมีวงกลมๆอยู่ นี่นี่นี่เคลียร์ทางเคลียร์ทาง ขอวางไว้นี่เลยวู้ฮู้ผมว่า furnace เนี่ยไว้นี่ดีกว่า furnace อีกอันอยู่นี่งับงับงับนี่ Star Scroll ครับได้หนึ่งอันอืมเอาไว้ก่อน ส่วนระหว่างนี้เนี่ยคิดว่าเราควรจะต่อเติมพื้นว่ะนี่นี่นี่โอ้โหโคตรสวย นี่นี่มึงออกไป โอ้เผื่อว่าระเบิด โอ้ไม่นะเพื่อนไม่โว้โต๊ะ craft ไม้เนี่ยเขาวางไว้นี่ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ต้อง craft นานขนาดนั้น เพราะว่าถ้าในนี้ผมคิดว่าเอาไปพวกโรงงานดีกว่านะ ตัวนี้นี่เลยมุมนี้สวยงาม ผมขาดอะไรอีกไหมเนี่ยขออนุญาต นี่เลยวางเตาเพิ่มไอ้สวยงามว่ะ เฮ้ยโคตรดี นี่พื้น slime ยี่สิบ อัน ผมขอดูก่อนว่าโรงงานใช้เท่าไหร่นะ factory โอเคแล้วเราตีหมดหกอัน brick ผมคิดว่าเราควรย้าย factory มานี่ว่ะ น่าสนใจไหมสวัสดีครับ ผมขอย้ายของหน่อยนะ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเนี่ย factory ขนาดประมาณนี้โอเคได้อยู่ ผมวิ่งเลย ผมวิ่งเลย จะ craft landfill ทีนี้กูต้องการขี้เนี่ยถึงเวลาตามหาขี้เดี๋ยวก่อนผมได้นี่มาแล้วนี่หว่า Star Scroll นี่ใช้เลยว้าว โอ้ลงนี่เลยโอ้โหได้มาห้าอันเย็ดเคขอวางพื้นก่อนเดี๋ยวค่อยกินข้าวนะเพื่อน ขอวางพื้นแป๊บหนึ่งงับงับงับไอ้คนลงครับ ผมมีของดีมาแล้วว่ะไอ้ผมได้มาแล้ว นี่เลย ฉันเหลือแค่ quest เดียวให้กับนายนะ หลังจากนั้นมึงจะได้คาถาเวทมนต์สุดโหดไป เอ้ยผมชอบคาถาเวทมนต์โอ้โหนี่คืออะไรว้าวขอเคลียร์ผีก่อน นี่นี่นี่ปีศาจร้ายจงหายไปไอ้ชั่วโคตรโหดโคตรอันตรายสวัสดีครับผมเข้ามาเยี่ยมเยียนอะนะผมคิดว่าเราควรทำ quest ต่อว่ะอืมเราเราต้องการไข่ใช่ไหมพริกกับไข่แต่พวกนี้ผมว่าน่าจะมีแล้วส่วนนี่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยผมต้องหาไข่ทองว่ะถ้าผมได้ไข่ทองมาผมคิดว่าจะเคลียร์นี้เสร็จเลยส่วน mining อืมไม่ใช่ปัญหาเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยผมขอใช้อันนี้นะนี่ว้าวอีกรอบ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมหาศาล up skill ดีกว่าผมคิดว่านี่ดีกว่า summoning เพราะมันจะปลดล็อก sigil maker นะแล้วก็นี่เลยโอ้โหรี cooldown เร็วขึ้นคูณสองเอามาผมต้องการมันเป็นอย่างยิ่งโอ้โห ได้มาแล้ว Astrology ปลดล็อก Cosmic Steel โอ้โห ดูน่าจะยาก และดาวตกจะเกิดบ่อยขึ้น Transmutation โอ้โห Void Steel จะมาแล้วว่ะ เฮ้ย จะ craft ได้แล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ทำให้ Cauldron นั้นสามารถเปลี่ยนเออ steel ให้กลายเป็น gem ได้ โอ้ มีแต่ของน่าสนใจปลดล็อกแล้วว่ะ นี่เลย โอ้โห มีแต่ของดีๆเนี่ย อันนี้ขายของใช่ไหม เราขายของได้คูณสอง ส่วนนี่เปิดพื้นที่ได้ถูกขึ้น เอามาเลยทุกเราเปิดพื้นที่ ผมขออ่านถูกๆกันเลยดีกว่า นี่ห้าพันเปิดแม่งไปเลย โอ้โห dungeon ฝั่งขวาตอนนี้ไม่มีตังค์พอ โอเคมานี่นี่หมื่นหนึ่งขอไปดูข้างบนก่อน ข้างบนน่าจะมีให้เปิดอะนะอืมครับทองไปก่อน ส่วนมึง เอาไปหมดเลย เอาเงินมา มึงด้วย นี่หว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง โอ้โห เฮ้ย ราคาอย่างดีสี่พันไปก่อน นี่ด้วยหกพันเจ็ดร้อยเดี๋ยวก่อนนี่คือตัวอะไร มันคือม้า แต่มันก็เหมือนไม่ใช่ม้า มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ตอนรีบเก็บตังค์ว่ะ เฮ้ยผมมีเวลาแค่หนึ่งนาทีครึ่งเว้ย เฮ้ย ตัวนี้สี่พันห้าบอกเลยว่ามีอะไรให้ทำมากมาย นี่ทองอีกครึ่งหนึ่งเอาหมดเลยอนุญาต นี่วางไว้นี่พอชอเก็บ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 แล้วแล้วแล้วหนึ่งนาทีเร็วเพื่อนโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทุกคนกระตือรือร้นทำงานมากเลยว่ะผม happy เนี่ยผมต้องการ สี่พันหกร้อย ไอ้ผมขายแค่ สี่พันหกร้อย ว่ะเฮ้ยเฮ้ย สี่พันหกร้อย แล้วไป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 วิ่งแล้วก็ นี่เลย โอ้โหโอ้โหมันคืออะไรวะนั่นก่อนไปข้างบนเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะวางที่ตกปลานะนี่นี่สวยงามเบอร์รี่นี่ของสำคัญนะผมบอกเลยงับงับงับถึงเวลาปลูกสวนนี่นี่นี่สวยงามว่ะซึ่งเบอร์รี่เนี่ยผมคิดว่าจะไปวางที่ตกปลาไว้ข้างบนด้วยตรงดินแดนหิมะอาจจะได้ของดีมากขึ้นสวัสดีครับโอ้โหมึงเปิดกูสวยเลยเพื่อนกูยิงไปก่อนยิงไปก่อนมึงโดนกูช็อตโอ้ยเจ็บจะตายกินปลากินปลากินปลา งับงับงับอ่ามึงโดนกูคืนโอ้คืนนี่เลเซอร์หนึ่งสองสามสี่เอ้ยเพื่อนวันเดย์ทำอะไรกันอ่ะเอ้ยเพื่อนกูจะพูดตอนนี้ไม่ได้ว่ะเอ้ยทำไงอ่ะเฮ้ยขอความช่วยเหลือหน่อยดิได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงนี่นี่นี่โอ้โห กี่ชาติเสร็จวะเนี่ยโอ้กูสู้เอ้ยมึงมึงมึงโอ้โหมึงใช้แรงงานกูนี่หว่ามึงไม่ได้ช่วยกูตีเลยมึงตีทีเดียวนี่นี่นี่แน่โอ้โห ได้หมวกเหมืองมาเก็บของก่อนโอ้โหเจ็บเลยกูงับงับแล้วกูควรทำอะไรต่อไปเนี่ยอ้าวเชี่ยแล้วมึงควรทำอะไรต่อไปเนี่ยชีวิตกูไม่มีความหมายต่อไปแล้วว่ะกูเกิดมาเพื่อทำเหมืองยังไงก็เถอะเพื่อนสนุกดีนะเมื่อกี้เออกูควรช่วยมึงยังไงดีเนี่ยเอานี้ละกันเพื่อนเดี๋ยวกูสร้างนี่ให้นี่อืมนี่เต็มที่เลยนี่แล้วกูควรทำอะไรต่อนี่ไงเหมืองเพื่อนเหมืองไงเพื่อนอ้าวกูทำเพื่ออะไรเนี่ยมองโลกในแง่ดีก็คืออย่างน้อยข้างบนนี้ก็ไม่มีให้ผมซื้อแล้วเราใกล้แล้วว่ะนี่โอ้โหออกไม่ได้ไปเนี่ยโอ้ติดด้วยว้าวโอ้โหโอ้ไม่โอ้โหผมรอดแล้วก็นี่ ว้าวว้าวคิดซะว่าเพิ่มที่ฟาร์มถึงเวลาต่อพื้นนี่นี่ตัวนี้ดูดีกว่าชั่วชั่วสวัสดีครับไอ้วันเดนี่ตัวอะไรอ่ะผมคุยมาได้ไหมเนี่ยว้าวไอ้เพื่อนมันคือตัวอะไรอ่ะอืมอ่าไม่ใช่มึงมึงอ่ะนี่โอ้ได้เงินไอ้ขอเงินหน่อยขอบคุณครับคนดีนี่หว่าขอกลับมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรไว นี่เลยจะสร้างบ้านใช้ของน้อยลงกับนี่รับไปเลย magical scroll อะไรก็ได้สุ่มมาแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอืมอันนี้ดีกว่าโอ้โหแล้วมันเต็มตัวกูเลยอะแล้วของกูไปไหนเนี่ยว่าแต่นี่คืออะไรอ๋อเป็นคัมภีร์แบบเวทมนต์นะนะส่วนอันนี้นี่ Star Scroll ใช้เลยไอ้ขอดาวหน่อยครับว่าแต่ดาวโอ้ยไอ้เหี้ยบ้านกู มึงมาก็ดีนะแต่บ้านกูหายเพราะว่าไม่ได้การละเราควรจะสร้างเออที่เก็บของเพิ่มนี่นี่ด้วยสร้างบ้านคืนด้วยขออนุญาตวางนี่เพิ่มนี่ฟักทองเบอร์รี่พริกด้วยขาดเหล็กไปเนี่ยดอกไม้ละกันมึงด้วยส่วนตัวนี้เนี่ยผมขอนี่คืนมาเก็บพวกสัตว์ใช่ไหมอ่านี่ใส่สัตว์ไปสวยงามสวยงามส่วนมึงเอามานี่ใส่เป็นนี่เลยปลาสวัสดีครับผมมาหาแล้วนี่นี่วู้โคตรดีกูต้องการมึงนี่หว่าเอามานี่ไอ้เพื่อนวันเดย์กูมาเอาของคริสตัลเหล็กแล้วก็ทองแล้วก็หินนี่ไปก่อนมึงด้วยมึงอีกคริสตัลไม่มีเก็บไว้อยู่ส่วนหินเหรอหินด้วยหินคริสตัลโอเคห้าสิบอันอยากรู้จังเลยว่าจะได้อะไรโอ้โหคริสตัลมาก่อนนี่วิไอ้วันเดย์เพื่อนกูได้ของแล้วว่ะนี่เลยแล้วก็นี่สุดท้ายวู้ฮู้เปิดแหละคุณได้รับแว่นตามา อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโคตรดีอันนี้เสร็จแล้วผมคิดว่าอันนี้ต่อดีกว่าอันนี้ต้องการอะไรบ้างโอ้โหเย็ดเข้ไข่ทอง
คุณไก่เพื่อนสวัสดีครับอืมขอไข่หน่อยไม่ให้กูด้วยคุณไก่
โอ้โหไม่ให้ไข่กูอีกในเมื่อไก่ไม่ให้ไข่ เอาเบอร์รี่ก็ได้วะฮะมึงเร็วจังวะนี่ resource ให้คูณสองแล้ว item เก็บอัตโนมัติเลยเอา skull ไปเพื่อน
เอา skull มา
โอ้โห skull บ้านโอ้ทุกอย่างรอบๆตัวผมจะทำงานเร็วขึ้น
เสกเลยโอ้โหเฮ้ยชิบหายไม่น่าเสกตรงนี้เลยโอ้
ดีนะลงตรงนี้อ่ะอันนี้ไม่ไกลตัวผมอีกต่อไปว่าแต่นี่หาไงเนี่ยไอ้คนโลมี quest ใหม่เอาวะนี่ ลืมล็อก quest ไปเลยโอเคป่ะนี่คือ quest ใหญ่สุดละหา void steel มาโอ้โหใหญ่จริงด้วยฉันต้องการมันไปเออเกี่ยวกับเวทมนต์นะนะเพื่อนโอ้โหสิบอัน
แม่งเอ้ย
ส่วนตรงต้อง up เวลว่ะ quest คุณลุงนี่น่าจะนานเออดาบเนี่ยไว้ก่อนดีกว่าเพราะเราควรตามเทรนไหมโอ้ย void rose
เย็ดเคไม่ต้องตามเทรนแล้วกู
Frozen Relic เนี่ยเหมือนว่ามีคนบอกว่าต้องไปขุดข้างบนนะตรงดินแดนหิมะใช่ไหมน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแต่ก่อนอื่นเลยขอไปทางซ้ายก่อนนั่นคืออะไรป้าป้าป้าสวัสดีครับ
โอ้ยมีหนามเกือบตายด้วยกู
งับงับงับว่าแต่เข้าไงฮะผมควรทำไงกับมันเนี่ยจึ๊บ ติดตามกูด้วย
ปึ๊บฟึบแม่งเอ้ย
เข้าไงวะเนี่ย
โอ้โหอืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โดนกูพลังสายฟ้าเฮ้ยเชี่ย work ว่ะ work work
โคตรโหดโคตรอันตรายเอามานี่ว้าวมึงด้วย
ว้าวมึงอีกว้าวอืมว้าว
อันแรกเนี่ยผมขอเป็นเออ อี เอ็กซ์ พี เลยอันที่สองไม่ต้องถาม อี เอ็กซ์ พี อีกรอบอันที่สามขอเป็น อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วแต่อันสุดท้ายบอกเลยว่าไม่ผมขอเพิ่มเลือดเลยวู้ฮู้ห้าหลอดปลอดภัยแล้วกูผมอยากรู้จริงๆว่าไอ้พวกนี้มันก็สามารถขุดได้ใช่ไหมว่าแต่เออมันจะขุดตรงไหนนี่นี่ใช่ที่ขุดปะเนี่ยนี่หรือเปล่ามาหน้า skill ก่อนเลยดีกว่ามีอยู่สามแต้มว่ะนี่ก่อนเลยผมขอปลดล็อก void steel ไว้ก่อน
โอ้โห
ขอปลดล็อกนี่ด้วย cosmic steel เอามาเลยเพราะว่าอันนี้ดีกว่า mining rod น่าสนใจว่ะ
โอ้โห นี่เลย
ปลดล็อกอันใหม่มาเลเซอร์ mining rod จะโหดขึ้นแล้วก็ดิวทำไมมากขึ้นไม่ใช่ดิวดิมันคือ droid หุ่นยนต์ราคาขายแหละ throne บัลลังก์เอามาทำไมผมปลดล็อกของดีมาคือ mining rod ว่าแต่ mining rod อยู่ไหนฮัลโหล mining rod อยู่ไหนวะเพื่อนนี่เปล่านี่โอ้โหเย็ดเคกูต้องมี void stone ซึ่งมีคนบอกผมว่า void stone เนี่ยหาจากอีกมิติหนึ่งซึ่งต้องใช้ประตู warp นะน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเอาเบอร์รี่มาก่อนปับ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 งับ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 มาถึงเวลาของเราแล้วที่จะมาวางที่ตกปลานะให้คุณขอเงินหน่อยเดมาให้เงินกูด้วยว่าแต่ขุดที่ไหนขุดได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ใช่จุดขุดปะเนี่ย
มันขุดได้ปะเนี่ย
ชั่วชั่วแค่นี้ก็เพียงพอมีดอกลาเวนเดอร์ไหมครับมีดอกลาเวนเดอร์ไหมครับไม่มีไม่ต้องห่วงว่ะถึงเวลาเปิดศาลละนี่เลยนี่คืออะไรโอ้โหทำงานคูณสองอืม item drop ผมคิดว่า item ดีกว่า
ถึงเวลาฟาร์ม
โอ้ไม่นะติดระเบิดโอ้ไม่นะโอ้ผมว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าไปหาดอกลาเวนเดอร์ดีกว่าไอ้เป็นดอกลาเวนเดอร์ไหมครับผมต้องการนะช่วงนี้คูณสองด้วยดิผมต้องการจริงนะเนี่ยมีปะเนี่ยไม่มีของนี่โอ้โหกูเจ็บนี่ขอไข่ทองไม่ไม่มีไข่ทองด้วยขอไข่ทองนี่โอ้ไม่มีโซนขุดดินเนี่ยผมพอจะเห็นอยู่ก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ฝั่งนี้ทำไมไม่มีเลยนั่นสิดูเหมือนว่าศาลอันนึงผมจะเปิดแล้วแน่นอนอยู่แล้วว่ะเฮ้ยเมืองเฮ้ยเมืองเพื่อนเฮ้ยยิงกูไม่โดนอะเดี๋ยวเมืองอ่ะกูชาร์จรอเลย
นี่กูยิงทะลุไงละมึงโดนกูโคตรโกง
ขออนุญาตเปิดเลยขายของคูณสองกับนี่รับสเกลมาเอามาโคตรดี อี เอ็กซ์ พี อีกรอบหนึ่งโอ้โหเกือบเต็มโคตรโหดโคตรอันตรายเฮ้ยคุณไก่เฮ้ยเฮ้ยขอไข่หน่อยครับไม่ให้กูด้วยพ่อค้ายังไม่เกิดมาหรือผมไม่ได้สังเกตว่ะมันไม่มีลูกศรขึ้นนะนะคุณเห็นนี่ไหม ไอ้กระโหลกเนี่ยนี่ละ dungeon ที่ผมบอกนะโคตรดีไว้ part หน้าเข้ามาลุยกันดีกว่า part นี้ขอเคลียร์ของก่อนมีขี้ไหมครับผมต้องการขี้เยอะเลยช่วงนี้นะมีขี้ไหมครับมีขี้ไหมครับไม่น่าขายซะเยอะเลยกูแม่งเอ้ยจะเห็นคุณค่ามันต่อเมื่อกูต้องการมันจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหลังจากผมได้ไปศึกษาหลายๆอย่างมานะผมได้ความจริงประเสริฐก็คือไอ้พื้นที่อื่นๆเนี่ยจะไม่มีจุดให้ผมขุดเลยจะมีแค่ทะเลทรายอย่างเดียวซึ่งผมต้องสร้างศาลนะนะถึงเวลาสร้างศาลนี่สามสิบอันนี่ด้วยมึงอีกฟอสซิลสิบอันนี่อีกสิบอันเหล็กไปเลยนี่เลยโคตรรวยโคตรรวยวี เฮ้ยพ่อค้า
พ่อค้าเพื่อนมานี่
โคตรดีเอามาสักอันดีกว่า เดี๋ยวก่อนเฮ้ย frozen squid เฮ้ยโคตรดีเลยว่ะมาจากไหนวะเนี่ยก่อนอื่นเลย อี เอ็กซ์ พี มาเลยผมขอนี่ดีกว่า Spellbind เพราะว่า buff จะได้อยู่นานๆนะ
โอโจเอามานี่
อือสวยงามแล้วก็ถึงเวลาวางศาลไว้เลยก่อนอื่นเลยผมขอเคลียร์ของรอบๆก่อน ผมขอให้เปลี่ยนที่รอบๆเป็นที่ขุดได้ไหมนี่เลย
โอ้โหมันมาแล้ว อือหือเอามาเลยโอ้นี่
นี่แน่นี่อีก
โอ้รัวรัว
โอ้โหโคตรโหดโคตรอันตรายนี่ crystal amulet โอ้ยผมจะได้ของดีแล้วว่ะร้อยทั้งหมดสิบห้าผมมีอยู่แล้วห้าเอามาสองอันมึงด้วยมึงอีกมึงอีกทีนึง โอ้โหส่วนตรงนี้เลยเนี่ยพื้นที่โล่งๆเลย วางศาลตรงกลางดีกว่าเคลียร์ก่อนโอ้โหเย็ดเข้เคลียร์ยากด้วย
โอ้กูจะเคลียร์
นี่เลยขอที่ขุดหน่อยครับนี่แม่งไม่มีเอาวันนี้ก็ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยมัน work อยู่เนี่ยโอ้โหทุกอันทำงานหนักขึ้นว่ะเฮ้ยผมต้องรีบละนี่
โจเอาเงินมาโอ้ทุกอย่างโคตรไว crystal amulet ก่อนเลย
มาไวจริงนะเนี่ยโคตรดีแม้กระทั่งปลาก็ยังไวอะไรวะเนี่ย
อือหือร้านค้ากับซอสยังไวทำไมเงินไม่ไวบ้างวะ
Crystal amulet รับไปเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ resource อันต่อไปคืออะไรโอ้โห demon amulet ฟอสซิลหาจากไหนวะเมื่อฟอสซิลเนี่ยน่าจะหาจาก biome สีเขียวนี่นะโอ้โหนี่เลยวางศาลตรงนี้แหละนี่เลยกูเคลียร์ของเลยรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยคุณขอไข่ทองหน่อยนี่แม่งไม่มีฟอสซิลเพิ่มนี่เลย นี่อีก brick ด้วย brick อีกทองไม่ต้องถามสุดท้ายก็นี่เหล็กระหว่างนี้แค่รอมันผลิตไปนะ เสียงกูไม่น่าเหมือนจะหาเบอร์รี่เลยเฮ้ยผมเผลอตีสองที
ซ่อมซ่อมซ่อม
ตอนแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมนึกว่าจะไม่ได้ใช้ละเฮ้ยไม่ได้ใช้เยอะเหมือนกันเนี่ยนี่เลยถึงเวลานี่เลยผมขอเลยขุดดิน
นี่เลยโว้โหนี่
นี่นี่นี่แน่นี่อีก
มึงด้วย
โจ้
นี่
โคตรโหดโคตรอันตรายที่นี่ผมก็ได้ฟอสซิลมาแล้วว่ะโคตรดีเลยซึ่ง biome นี้เนี่ยมีเออมีสารอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ครบแล้วนี่ว่ะส่วนนี่เลยอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปว่ะผมก็แค่หาฟอสซิลเพิ่มกับ lava eel ส่วนนี่ sunken end ไอ้นี่เนี่ยมันสามารถหาได้จากเออ biome ทะเลทรายนะซึ่งก็ต้องตกปลาขึ้นมาคงต้องรอโอ้มาแล้ววะนี่คืออะไรวิ่งไวขึ้นโจมตีไวขึ้นส่วนนี่เฮ้ยผมนี่ดีกว่าวิ่งไวขึ้นว่ะโอ้
ยายแก้โคตรไวยายแก้นึกว่ายาย speed ไม่ไหวเกิน
ถึงเวลาสิ่งสุดท้ายของเรา factory ไว้นี่เลยอ่าฮ่าทีนี้ผมจะเดินสะดวกหน่อยโอ้โห นี่ mining rod เรื่องหนึ่งทั้งหมดสองน่าสนใจว่ะนี่นี่ด้วยผมว่าเราควรจะปิดคลิปด้วย mining rod ว่ะน่าสนใจไหมมันจะเป็นยังไงกันนะน่าน่าวางไว้ตรงนี้ว่ะจะได้ไม่ต้องฟาร์มเหนื่อยระหว่างนี้ขอมานี่นี่เลยโอ้โหเย็ดเคโยสกายเลย ตกปลาหลังต้นไม้ เมื่อไหร่ได้อะไอปลาตายหมดแล้วเนี่ย
ชั่ว สองตัว
ผมมีสองปลานี่เลยสองอันนานปะวะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่สวัสดีครับผมมาที่นี่เพื่อหาที่ขุดดินแม่งไม่มีด้วยเอานี่ละกันโอ้โหเราตกมาเลย นี่แน่แล้วถ้าผมโดนท้าจะเป็นไงวะน่าสนใจไหมเอาจริงผมอยากลองเลยดีกว่า
โอ้
ต่อทางใหม่นี่มันมาแล้วโอ้โหมาสองอันว่ะแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ว่าอยู่ มันมันหนักหนักตัวนี่ลืมเก็บของนี่หว่า
เอาขึ้นไป
นี่เรียงของใหม่มันดีขึ้นเยอะเลยว่ะนี่กระดูกดอกไม้ ส่วนระหว่างนี้ผมถึงเวลาขอปลาเพิ่มนี่เฮ้ยคนดีเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอวะนี่เลยโอ้โหเย็ดเข้ไม่ค่อยมีตังค์กับพื้นที่ขุดถามว่าต้องเอาอะไร
พวกเปิดพื้นที่ทุกคนวิ่งเอามานี่เงินกู้เงินกู้ขออนุญาตยืมเงินแป๊บหนึ่งครับ
ขาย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 มาได้อย่างรวย หกพันเก้าร้อย ไปก่อนเลยโอ้โหเย็ดเข้แล้วก็นี่เลย เก้าพันสามร้อย มันลงจังวะ
มันไม่มีอะไรเลยนะกูเสียยังแพงอ่ะ
จัดไปสองเกาะเพราะว่าคุ้มอยู่ว่ะแค่นี้ก็ work ละมาถึงเวลาไฮไลท์เด็ด mining rod มาเลยมาโอ้โหเย็ดเข้วางไปงี้เลยผมขออนุญาตตีตรงนี้ไว้ต่อมานี่ก่อนแล้วก็นี่เลย โอ้ฮะ โอ้โอ้ แล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ได้ใช่ไหมเนี่ย มึงไม่ตีเดียวกันนะ กูได้ชาติไหนเนี่ยเพื่อน ผมทำอะไรลงไปเนี่ยโอเคก็ต้องขอจบกันไปก่อนสำหรับ Forager ใน part นี้บอกเลยว่าปลดล็อกทุกอย่างไปเยอะมากๆเลยบอกเลย part หน้ามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนเลยทั้งลง dungeon อะนะซึ่ง dungeon ข้างบนก็เหมือนจะเปิดโหน่าจะเป็น part ลง dungeon ว่ะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมขอตัวลาไปก่อนผมไปละ